อาเจียงค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ
ได้บ่
โอ้โห เหมือน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ โอ้ แม่หางดีกับน้องมิ่งจะไปไหนคะเนี่ย จะไปไสครับ อ๋อ มิ่งจะไปวัดบ่พ่อเปา
เอานมมานั่นเลย ไปวัดก่อน
อ๋อ มิ่งจะไปทำบุญเด้อครับมื้อนี้ มิ่งดีใจมากเลยครับ มิ่งสายบุญครับ เออ ไปแล้วครับ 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 ไปทางใดวัดครับ เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เออ ไปทำบุญนะคะ อยู่วัดอาเจียงค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ มิ่งเริ่มเก่งแล้ว ตามผมมาเด้อครับตา โอ้ย ไม่ไกลนะคะ ประมาณกี่โลนี่พ่อเปา
โอ้ยประมาณโลนึง
โลหนึ่ง
1 กิโล
ประมาณโล1 กิโลนะคะ ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
เพราะว่าตามจริงมันก็ไม่ไกลหรอกมันอยู่ที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อาการช้างน้อย จะไปทำบุญนะคะ วิ่งสายบุญค่ะ คุณพ่ออ้วนย่างมาท่านมิ่งเหรอ พ่ออ้วนบอกขาแน่มิ่งพ่ออ้วนมา พ่ออ้วนบอกให้มิ่งขาเยี่ยน ดูพ่ออ้วนเดินไม่ทัน พ่ออ้วนเดินไม่ทัน โอ้พ่ออ้วนคือพ่อหาพ่ออ้วนขึ้นมาน้ำเด้ เพื่อนน่ะ รับผู้ใดมา
หาเมียโม่ไป
รับแม่เย็นกับพ่ออ้วนตัวนั้น
หาเมียโม่เร็ว
โอ้แม่หมอ คือแม่หมอเอิญแม่หมอไปน้ำได้แล้ว เพื่อนแม่หมอแม่หมอมึงแม่หมออัน เหมือนเรียกอ่ะ ดูทำนะคะคุณแม่โมเม อุ้ยน่ารักจังเลย
มิ่งไปไหนมิ่ง
<laughs> เหมือนแม่โมเมถามมิ่งไปไหน มิ่งไปเฮ็ดบุญครับ
เอา เอาเก็บ เอา
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เอา เอา
<laughs> อยู่ซื่อๆมาได้เลยมิ่ง ใช้ทำไมรัดเกินไปบ่
มันถึงน้ำ
อ๋อ
แถมมิ่งไม่อยู่ซื่อๆนำ
<laughs> มิ่งไม่อยู่เฉยๆ
รีบติดเลยมัน เฮ้ย
อ่า
นี่เรามองไปเห็นวัดอยู่โอ้ไม่เจี๊ยบมองไม่เห็นอยู่ด้านล่าง วัดเลิกเลยหรือ ก็พอมองเห็น แต่ได้
ก็พ่อเปาอยู่สูงเนาะ
แนวน้ำปลาเอ้ยน้ำ
มิ่งกันแน่มาเห็นดักครับมึงมิ่งตัวหน่อยโอ้ยมิ่งยางไปยางมา
ยางข้างๆ โอ้ยบุกตัวสีได้แบบนี้
<laughs> ลัดไปลัดมาอยู่อุ้ยป้าอ้วนนะป้าอ้วนเดินผ่านผมแล้วป้าอ้วน
ดึง ไล่บ่
โบ
เต็มไปหมด
ตั้งแต่6 นาที
ดูผู้คุมนี่ สามไอ้สองท่านอยู่ด้านล่าง
<laughs> ผู้คุมมิ่งนะคะ <laughs> ต้องมีคนคุมนะคะมิ่ง เฮ้ย ทักทายผู้สาวเหรอมิ่งเฮ้ยเห็นผู้สาวขี่รถทัน ดูท่าเดิน โอ้ยเปล่าเปล่าแม่เลยแล้วแม่เลยแล้ว ว่านังเรียนยังไงพ่อเปาไปพอจีบจะเด่นผมสิไปวัดเนี่ยวันเนาะ
ผมว่าต้องกลับไป
อ๋อ เรียนบ่ายบ่ผมมีเรียนบ่ายบ่แม่เลยแล้วครับ เดินลัดแม่อยู่เอา เดินลัดไปลัดมาอยู่มิ่ง ออกทางซ้ายไปทางขวา เอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ะ คึกแรงนะคะดู ช้างน้อยขี้ดื้อนะคะ <laughs> เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ตื่นเต้นมากเหมือนตื่นเต้นมากเลยนะคะมิ่ง คนคุม4-5 คนนะคะมิ่ง เอา เป็นอย่างมิ่งบ่กล้าไป โอ้ยบ่กล้าเข้าป่าโอ้ย
เตือนท่าน
โอ้ยมิ่งบ่กล้าไปโอ้ยโอ้ยเอา
เตือนท่าน
มิ่งบ่กล้าไปโอ้โห ขี้ดื้อย่าน
ขึ้นข้ามไป
เหมือนสถานที่ มิ่งไม่เคยมาแล้วมิ่งกลัวไม่กล้าเดินนะคะ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วคร
ไปร้อันพวก
บ
ผมอยู่นอก
โอ้
เจ๊
ตั้งขาเลย
โอ้มันไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย
ฮะ
ยกมาเดียว
เอามาลวดเอาเรื่องนั่นแหละ
ดูอาการนะคะ
เอา
อาการเฮ้ยเหมือนดีใจมากเลยนะคะ
ให้กำลังใจน้องมิ่งได้นะคะนี่ คนเก่งครับคนเก่งครับ
ผมมาทำบุญครับมื้อนี้ ทำบุญให้ น้ำคุณแม่
เอา เอานี่
โอ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ย หิวครับหิว หิวมากเลยครับ
หิวแล้วหิวครับหิว
หิวมากเลยครับโอ้โหดูนะ
ให้รางวัลแม่กับลูกก่อน ใจดีใจงามคนงามมาใส่
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยเข้ามารับชมให้กำลังใจมิ่งนะคะ
ใส่ไป พระ
นี่นะคะ พระนอนนะคะมิ่ง มาทำบุญ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ